สวัสดี เราชื่อเชอ วันนี้เราจะไปตามหาโทรศัพท์ให้ลูก มาดู ผัวฉันทำไว้ แตกทุกเครื่อง แตก แตก แล้วก็แตก วันนี้เราจะไปหาโทรศัพท์ถูกๆ ให้ลูกเรียนออนไลน์กัน ไปกัน อ๋อ ก่อนไปลืมบอก ลูกเราไปเรียนพิเศษนะ เขายังไม่รู้ว่าโทรศัพท์เขาแตก ถ้าเขามาเขาโวยวายแน่ๆ เพราะฉะนั้น เราจะต้องไปซื้อก่อน มันใช้ได้ไหมก็ใช้ได้อยู่ แต่ว่าลูกโวยวายก็สปอยลูกนิดนึง ไปกัน ไปจริงๆ ขอหมุนตัวก่อน เพื่ออะไร ฉันหมุนทำไม จะบ้าหรอ ฉันมาถึงห้างแล้ว ใครปิดไฟ ทำไมมันมืดจัง เดี๋ยวฉันเช็คความสวยก่อน แป๊บหนึ่ง ขี้ตรงขี้ตา มีไหม ทุกคน ฉันมานั่งรอ ฉันอยากอาย ฉันก็เลยไม่ได้ถ่ายเยอะเนาะทุกคน ฉันได้แล้วต่อเขาว่าสั้นเลย ก่อนถึงบ้านก็เลยแวะมาดูรถไฟฟ้าเนาะ โอ้ยไม่ใช่รถไฟลอยฟ้าค่ะทุกคน แล้ววันนี้เราจะถึงบ้านกันไหม ซื้อเสร็จแล้วเนาะ พอดีเห็นรถไฟมันจอดอยู่ข้างเทิงเนาะ ก็เลยขอจอดถ่ายแป๊บหนึ่งนะคะ ฮอดบ้านแล้วเนาะ ไปบ่กล้าถ่ายเนาะค่ะพี่น้อง ไปอยากอาย <laughs> อุ๊ย ลืมข่าวลืมเว้าไทยเนาะ ไปมาแล้วเนาะ ไปห้างมาเนาะค่ะ โอ้ย ไปย่างหา3 ล้าน 4 ล้านเนาะ แบบว่าเฮาก็มีงบจำกัดเนาะค่ะ ก็เลยบอกว่าอยากได้เรียนออนไลน์เอาแบบพันนิดๆเนาะค่ะ แบบแสดงนะ ตอนแรกก็ว่าสิย่างไปเบิ่งซื่อๆเนาะ คันมันได้ไปแล้วนะ มันก็ต้องได้ไปซื้อเนาะค่ะพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ ได้ถามเขา5 ล้าน 4 ล้านก็บ่มีเด้ เออ มีอยู่ มันมี 1,900 แต่ว่ามันเป็นแรมหนึ่งอิหยังสักอย่างน่ะ มันช้าเนาะ แล้วบัดนี้งบก็บ่มีเนาะค่ะ <laughs> งบบ่พอเนาะ ก็เลยได้เครื่องนี้มา อิหยังสักอย่างนี่ล่ะ นี่ล่ะค่ะ มันรอม 2 นี่ล่ะค่ะ รอมหรือแรมนี่ล่ะ เขาเอิ้นรอม นั่นล่ะเนาะ เขาบอกว่า เออ คันสิเอารุ่นเนี่ย เอา มันเป็นมือสองเนาะ เพราะว่าเรามีงบบ่หลายเนาะค่ะ คันสิเรียนออนไลน์เอารุ่นนี้ดีกว่าเนาะบ่ต้องเอามือหนึ่งมือหนึ่งมันสิเป็นคล้ายๆของจีนแดงอะค่ะ1,100คือไปย่างมาเบิดแล้วเนาะเอาแบบบ่เกิน2,000เนาะก็คือ1,000ถูกที่สุดก็คือ1,990เนาะแล้วก็คือคันต่ำกว่านั้นมันสิเป็นระบบแบบ ปุ่มกดเนาะค่ะ <laughs> ปุ่มกดแบบรุ่นเก่าเนาะค่ะก็เลยได้เครื่องนี้มาเนาะก็เลยเออ บ่มีหยังดอกพอใช้เนาะ ให้ลูกสาวเรียนแล้วสิถ่ายตอนให้เขาเนาะเอาให้ตอนให้ลูกสาวดูเนาะ ตอนแรกว่าสิไปถ่ายในห้างนั่นล่ะอยากอายคนเนาะ <laughs> บ่กล้าถ่าย <laughs> เดี๋ยวลองเบิ่งเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะเขา ลดให้แหน่ลดให้แหน่แบบ อ้อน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 บ่กล้าถ่ายหลายนะเลยอ้อนก็อ้อนอ้อน ไปย่างนะบางร้านคือแบบเราก็แต่งตัวบ่ดีเนาะเราก็แต่งแบบนี้ล่ะ ก็คือแบบบางคนนี่ก็บ่ได้ว่าเนาะเราแต่งตัวบ่ดีเนาะค่ะเขาก็บ่ค่อยอยากสิเว้านำเรา เขาก็สิว่าเราจนจั่งซี้เนาะ น้องจนทนได้บ่เนาะนั่นแหละเขาก็บ่ค่อยอยากเว้านำจั่งซี้นะแต่บัดนี้ไปร้านนี้เขาก็ว่ามีหยังบ่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนแบบเอิ้นเรามีหยังเข้ามาถามก่อน นางนี่เลาเว้าเก่งเนาะ อยู่ผู้เดียวขนาดกำลังสิสมัครเมลให้เราใหม่เนาะเลาก็สามารถไปติดฟิล์มให้อีกคนเว้าเก่งนะเขาก็เลยเออถูกชะตานำเขานำหั้นล่ะเนาะเขาเว้าเก่งเขาแบบ รู้ว่าเออเรามีงบเท่านี้งบเท่านี้จั่งซี้นะ งบแบบบ่หลายเนาะเขาก็สามารถจัดให้เราได้เนาะค่ะก็เลยได้เครื่องมือสองมารอบสองเนาะก็โอเคอยู่เดี๋ยวสิถ่ายตอนน้องปลายฝนเอาให้น้องปลายฝนเบิ่งเนาะว่าเขาสิมีปฏิกิริยาแบบใดเนาะค่ะ รอชมค่ะ หล่อนมาจากเรียนพิเศษแล้วค่ะ ไปเบิ่งกันเนาะค่ะว่าหล่อนสิว่าจั่งใดเนาะ
เฮ้ยห้ามแตกทำไม
ไหม
สวัสดีค่ะ หนูได้โทรศัพท์ใหม่ดีใจมากเลยนะคะ
ดีใจไหม ขอบคุณค่ะแม่หรือยัง
ขอบคุณค่ะแม่แล้ว
จุ๊บแม่หรือยัง รักแม่บอกรักรักแม่หรือยัง
จุ๊บแม่แล้ว รักค่ะ รักแม่ค่ะ
สำหรับวันนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ